ที่ปลายนิ้วเนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกเสียวความรู้สึกเราดูตรงนั้นก็ได้เราทำให้มาอันไหนที่มันทำได้มากโดยที่เรียกว่าเราไม่ต้องไปอาศัยการออกกำลัง ถ้ามีดำเนินชีวิตอยู่เป็นปกติได้เรากำหนดได้เนี่ยเราจะลุกขึ้นยืนขึ้นเดินอย่างเงี้ยอย่างนั่งหน้าคอมหรือเรานั่งทานอาหารอะไร หรือเรานั่งทำงานอะไรเนี่ยพอเราจะลุกขึ้นยืนขึ้นเดินเรากำหนดเลยเราฝึกสติ แต่ก็นี่เราทำงานโดยคนทั่วไปมันก็ต้องใส่รองเท้ามันกำหนดยาก แต่ถ้าเป็นพระเนี่ยสมมุติว่าเป็นนักปฏิบัติแล้วก็ไม่ใส่รองเท้า แต่จะลุกขึ้นยืนขึ้นเดินมันกำหนดอิริยาบถปุ๊บพอยะเท้าจะพ้นพื้นก็กำหนดนึบนึง เสือกไปตั้งสติ5นิ้วเท้าวางลงแล้วก็กระทบแล้วก็กำหนดเงี้ยนึบหนึ่งนึบหนึ่งไม่กี่เกียร์ก้าวแล้วมันจะแน่นเครียดแล้วก็เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมสำหรับผู้ที่ปฏิบัติ นะเข้าสู่ไอ้สภาวะวิปัสสนาได้ง่ายๆแล้วนะแค่กำหนดนิดๆหน่อยๆมันก็เข้าแล้ว อารมณ์เราที่มันจะพุ่งพล่านมันก็จะหายไปเป็นราบเรียบหมดเพราะว่ามีสติสัมปชัญญะมีสัมปชานโนสติมาคอยคุ้มครองคอยดูแลไว้แล้วก็จะเห็นใจเต้นได้ง่ายๆแต่สำหรับที่เรียกว่าเป็นฆราวาสญาติโยมเนี่ยมันมุ่งเรื่องของทางโลกทางกามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสเพื่อให้ได้มาทางวัตถุกาม มันก็เลยต้องเพ่งสติสมาธิเพื่อตะเกียกตะกายเพื่อจะให้ได้มาทุ่มเทชีวิตจิตใจตรงนั้นนั่นแหละ เพราะนั้นเนี่ยเมื่อเราเพ่งไปเรื่องงานมันต้องใช้สติสมาธิไง ถ้าเพ่งไปมากๆมากๆมันหิวข้าวมาแสบท้องมั่งใจสั่นมั่งมัน <laughs> ใจเต้นมันมีตรงนั้นนั่นแหละ แต่มันตึงก็มันไม่เป็นธรรมชาติไงมันตึงเครียดเกินไป เพราะนั้นมันเป็นเรื่องของที่เรามันทางเรื่องของทางโลกมันสูงอ่ะมันมาก มากไปด้วยเขาเรียกปุถุชนชนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลสมันบัง ไอ้พวกนี้มันบังสภาวะใจเต้นได้สภาวะธรรมชาติที่มันมีอยู่ ด้วยการข่มด้วยการกด ก็นี่ถ้าเราเป็นอย่างนั้นเราจำเป็นต้องอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราเลิกงานปุ๊บเราก็มาเข้าที่ดึงสตินั่งรู้ชัดเรานั่ง ขึ้นมาทันทีเลยนั่งหลังตรงๆเท้าขวาทับเท้าซ้ายเท้าท้ายครับเท้าขวาหรือจะนั่งไขว่ห้าง เราจะนั่งบนเก้าอี้ก็ได้นั่งกับพื้นเรากำหนดนั่งรู้ชัดเรานั่งรู้ไปทั่วกาย เรารู้สักระยะหนึ่งจนกระทั่งเริ่มสติเริ่มไม่ไปเริ่มรู้ชัดแล้วแล้วก็ ภายในเราจะเห็นแน่นหน้าอกเครียดศีรษะอะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็เราก็ดูแบบปล่อยวางแล้วก็ดูให้รู้ชัดแต่ดูแบบปล่อยวางเดี๋ยวจะเห็นความแน่นเครียดแล้วก็โปร่งไปเองสำหรับผู้เจริญเข้าถึงวิปัสสนาแล้วนะ ชำระล้างอารมณ์ที่เป็นในพวกขยะที่อยู่ภายในเนี่ยออก ทำให้มันแจ่มใส ให้เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมให้เกิดการผ่อนคลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยใจเต้นเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเราออกกำลังดูมันก็ใช้ได้แต่ว่ามันคนเราจะออกกำลังตลอดเวลาเป็นไปไม่ได้มันก็มีอารมณ์ได้นอนพักผ่อน ทำไงถึงจะให้เห็นใจเต้นได้ตลอดก็ต้องเจริญเงี้ยดูความรู้สึกที่ลมกระทบ ไม่จำเป็นต้องดูใจเต้นเสมอไปละแต่ถ้าดูได้มันก็ดี ดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกเนี่ยเราดูได้แน่ถึงเราไม่มีใจเต้นเราก็ดูได้แน่ นะแล้วถ้าเราดูจนกระทั่งแน่นเครียดโล่งแล้วแจ้งทุกทวารแล้วเห็นรู้จักวิปัสสนาแล้วคราวนี้เราจะเจริญหนักไปทางสมถะก็ได้ แค่รู้ จะดูฐานเวทนาก็ได้ว่าพอเราเจาะจนทะลุผ่านแล้วดูฐานเวทนาเจาะทะลุผ่านมันก็วิปัสสนาก็ตามไปอีกก็แหละ ก็เรียกศีลสมาธิปัญญา ถ้าเราแก่ทางวิปัสสนาก็กำหนดความรู้สึกมากๆนะกำหนดความรู้สึกเนี่ยก็มีสติด้วยนะสติระลึกได้ระลึกอยู่กับความรู้สึก ระลึกอยู่ในฐานกายก็ได้หรือในความรู้สึกในกายก็ได้รู้สึกกฐานเวทนาก็ได้ความรู้สึกในเวทนาก็ได้หรือดูตัวผู้รู้เอาระลึกอยู่ตัวผู้รู้ หรือดูความรู้สึกในตัวผู้รู้ก็ได้ นะ เพราะนั้นเมื่อเรามีความรู้สึกถ้าเราเล็งความรู้สึกให้ชัดเจนปุ๊บเนี่ยมันจะไปละ อุปทานขันธ์ทั้งห้า ก็เรียกว่าเป็นการปฏิบัติข้อธรรมในธรรมก็ละอุปทานขันธ์ทั้งห้าด้วยการเดินตามความรู้สึกในฐานใดฐานหนึ่งฐานกายเวทนาจิต นะจนกระทั่งเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเราก็ดูไปเรื่อยๆฐานธรรม เพราะนั้นไม่จำเป็นต้องดูใจเต้นอย่างเดียว อย่างข้าพเจ้าตอนบวชใหม่ๆนี่ใจเต้นมีทั้งวันนะเราก็ต้องทำอย่างนั้นเป็นอารมณ์แล้วก็จนกระทั่งพอได้ธรรมะ ในยุคแรกๆศีลสมาธิปัญญายังไม่ได้เผยแผ่อะไรนะก็มันมีเรากำหนดได้ตลอดเวลาเลยทุกอิริยาบถ จะเดินไปทางไหนเราก็ไม่ได้ใส่รองเท้าเราก็กำหนดไปเรื่อย มันก็จะอิริยาบถมันก็จะเรียบร้อยดูงดงาม คราวนี้ตอนนั้นนี่มาเผยแผ่มาสร้างวัดมาอะไรแต่ไม่อะไรมากเริ่มมาพูดธรรมะอะไรเนี่ยความเครียดมันสูงมันไปบังสภาวะ แต่เราก็มีวิธีการกันแนะนำอย่างเงี้ยแหละพอมันไปออกนอกมากมาแล้วก็ดึงเข้าใน โดยใช้เทคนิคต่างๆอยู่ป่าบ้างนั่งไม่นอนมั่งแล้วก็ฉันอาหารหนเดียวฉันมังสวิรัติบ้าง เคร่งครัดในพระวินัยพอสมควรไม่ถึงขนาดเปี้ยๆหรอก เอาพอที่มันดำเนินชีวิตประจำวันประคับประคองกันไปได้ทำปฏิบัติธรรมเพื่อวินัยปฏิบัติวินัยเพื่อธรรมะ เราก็เจริญเราก็เห็นทุกข์เกิดขึ้นภายในแล้วทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไปของเรา บางทีก็หนักไปทางไอ้สมถะบ้างบางทีก็หนักทางวิปัสสนาบ้าง มันมีแค่ทุกข์กับความดับทุกข์เนี่ย เพราะฉะนั้นแต่ต้องให้รู้วิปัสสนาเป็นยังไงก็ให้แจ้งทุกทวาร เมื่อแจ้งทุกทวารแล้วเนี่ยคราวนี้ถึงจะมีใจเต้นไม่มีใจเต้นยังไงเนี่ย พอผ่านแต่ละขั้นเนี่ยมันจะมีเอง ถ้าหนักไปทางใจเต้นมันก็จะมีใจเต้นเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าหนักไปทางสมถะ ก่อนที่มันจะก้าวจากหยาบไปสู่ละเอียดมันก็จะอาจจะมีใจเต้นเกิดขึ้น นะแล้วก็ค่อยๆเขาเรียกว่า ถ้าเป็นพวกสมาบัติก็เข้าสู่สมาบัติ8แล้วก็สมมติว่ายกจิตสู่พระไตรลักษณ์ ตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ย <laughs> แต่ถ้าสมมุติจะเจริญวิปัสสนาก็ต้องเห็นความรู้สึกเนี่ยเป็นประจำเห็นความเกิดดับของรูปนามนะอยู่แทบตลอดเวลาเลย แต่สมาธิก็ต้องรวมตัวเพราะเราใช้พระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์นะพอมามากจะรวมตัวประหารเนี่ยมันต้องรวมตัว อำนาจของสมาธิฌานจะต้องถึงมันถึงจะประหารได้ นะมันก็ต้องนั่นก็ถ้าเขาเรียกว่าศีลสมาธิปัญญามันต้องคู่ควรกันแต่ใครจะหนักไปทางฌานนี่จะหนักไปทางปัญญา หรือหนักในทางความทาซ่าทำอารมณ์ให้เป็นปกติสม่ำเสมอก็เรียกว่าทางศีล ดูไปเรื่อยๆเนืองๆแล้วขอให้มีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่เกาะที่พึ่งเพราะฉะนั้นใจเต้นเนี่ย นะเราก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายนัก นะ เราฟังชีพจรเสียงในเต้นในหูก็ได้แล้วนอนเนี่ย เอาหูแนบหมอนเนี่ยแล้วก็ปิดอีกหูอีกด้านหนึ่งแล้วก็ฟังเสียงชีพจรเต้นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหลับไป แต่มันเครียดมากนักพอมันสมาธิอันมากนักมันเป็นสมาธิภายนอกนะใจเต้นถึงภายนอกแล้วถ้าเราไปยึดเนี่ยมันจะเครียดจัด แต่มันก็ผ่านอุปสรรคได้นะเราลุกขึ้นมานั่งแล้วก็ปรับระดับน้อมสติมา อยู่ที่กระดูกสันหลังอีกแล้วก็ย้ายสติจากบนส่วนหัวลงมาส่วน ลำตัวเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะให้หนักไปทางสมาธิเดี๋ยวมันจะไปติดสมาธิ แต่ถ้าเรากำหนดความรู้สึกมากๆแบบสบายๆแล้วพอมันผ่านมโนญาณผ่านแล้วมันจะมีตัวสภาวะเนี่ยคอยคุ้มครอง คอยดูแลเรา ไม่ใช่อิทธิฤทธิ์นะ แล้วก็เป็นญาณเครื่องรู้คอยคุ้มครองไม่ให้อะไรเป็นตกไปในอำนาจของความโลภโกรธหลง ซึ่งมันสูงกว่าเนี่ย อาการเอาชนะกิเลสเนี่ยมันสูงกว่าไอ้ปาฏิหาริย์นั่นอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ย ก็เรียกว่าอภิญญาห้ามันสู้อภิญญาหกไม่ได้หรอก ถึงคนที่ว่าจะไม่มีส่วน ตาทิพย์หูทิพย์อะไรแต่มีละกิเลสได้ไม่งั้นพระอรหันต์สุขวิปัสสโกก็ต้อง อยากได้มีฤทธิ์มีเดชกันเนี่ยมันพอมันผ่านไปแล้วมันไปถึงอาสวัคยายานแล้วมันไม่มาสนใจแล้วตาทิพย์หูทิพย์ เหมือนข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปสนใจมันแล้วแค่เห็นแค่ทุกข์กับความดับทุกข์แค่นั้น เพราะนั้นเนี่ยก็เมื่อวันก่อนนี่มีคนถามมาเรื่องนี้ว่า เข้าฌานมา 2-3 ปีแล้วว่าไอ้ 4 งวดสุดท้ายเนี่ย แกล้งบอกเข้าไปก็ไปซื้อเนี่ยมันตรงทุกงวดเนี่ยโอ้โหคนเข้ามาติดตามกันใหญ่เลยมาถามกันใหญ่เลย ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นผู้บอกนะ เป็นการเล่าอารมณ์ของ นะผู้ที่ถามมากันนั่นเองแล้วเราก็ไม่ได้ไปสนใจแล้วก็แนะนำให้ว่ามันเห็นเราก็สักแต่ว่าเห็นอย่าไปติดมัน ที่แนะนำอย่างนี้มันจะได้ฌานมันจะได้ไม่เสื่อม <laughs> มันจะได้ทรงถ้าเราไปติดมันอย่างเงี้ยเดี๋ยวฌานเสื่อมไปเดี๋ยวก็หมดศรัทธาในพุทธศาสนาถ้าเราไม่ได้เป็นอริยบุคคลนะ แต่ถ้าเป็นอริยบุคคลแล้วก็แล้วกันไป ถ้าไม่เป็นอริยบุคคลนะมันฌานมันเสื่อมได้มันเป็นของไม่เที่ยง เพราะนะพวกที่ว่าโหอยากถูกหวยมีมากเหลือเกินไอ้จะถูกไม่ถูกมันก็ขึ้นบุญวาสนาตัวบุคคลเหมือนกันนะไอ้พวกเนี้ย ถึงไม่ได้มาได้หวยจากที่ไหนเขาเอาหวยมายัดเยียดพยายามหนีแล้ว ก็เขาก็จะมาขายให้ได้ถ้าจำเป็นต้องซื้อจะถูกก็ยังมีเลยซื้อด้วยความจำเป็น ไม่ซื้อหวยแล้วก็ได้ลาภได้ ยศอะไรก็มีมันเป็นบุญวาสนาเดิมมันเป็นวิบากมันเป็นการกระทำตัวเอง แล้วนั่นเราเจริญเรามีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้าดีที่สุด